สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวรรณแก้วรักษา ชั้นมัธยมมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามเลขที่สามสิบสามวันนี้มาพบกับดิฉันในหัวข้ออาชีพอิสระค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับ
อ่าครับครับสิบตำรวจเอกพัชระเสียงหวานครับผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรน้ำเกลี้ยง
ค่ะ ก็ขอเข้าสู่การสัมภาษณ์เลยนะคะ อยากทราบว่า เรียนจบคณะอะไรมาคะ
อ่าเบื้องต้นนะครับอ่าตอนนี้นะที่มารับราชการตำรวจนะครับจบหลักสูตรนักเรียนในสิบตำรวจรุ่นที่เจ็ดนะครับอ่าที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสามอ่าจังหวัดนครราชสีมาครับ
แล้วทำไมถึงมาสนใจอาชีพตำรวจได้คะ
อ่าก็คือเป็นความฝันตั้งแต่เด็กนะครับอ่าพอดีมีคุณพ่อคุณพ่อคนตำรวจก็อยากเป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับเห็นคุณพ่อเป็นก็อยากช่วยเหลือสังคมด้วย
แล้วคนที่ไม่ได้เรียนสายตำรวจหรือโรงเรียนนายร้อยมาที่จะสนใจต้อง จบวุฒิวใช้วุฒิมไหนใช้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่คะ
เบื้องต้นนะครับการที่จะสอบเข้าเป็นข้าราชการข้าราชการตำรวจนะก็จะมีอยู่หลักๆก็จะมีอยู่สองสองประเภทนะครับหนึ่งก็คือตำรวจชั้นประทวนนะครับแล้วก็ ตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะครับสำหรับ ข้าราชการข้าราชการตำรวจชั้นประทวนนะครับก็จะเป็นวุฒิม หก ปวช ปวสนะครับก็จะสอบเข้าที่โรงเรียนตำรวจแต่ละภูมิภาคนะครับจบมาก็จะเป็น ตำรวจชั้นประทวนยศสิบตำรวจตรีนะครับแล้วก็ สำหรับชั้นสัญญาบัตรนะครับก็จะมีแบ่งออกเป็นหลายสายนะครับอย่างเช่น จบผู้ที่จบ นิติศาสตร์นะครับนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยก็สามารถที่จะมาสอบเป็น ข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรได้หรือผู้ที่จบสายอื่นนะครับเช่น บัญชีนะครับบัญชีวิศวะก็ได้บัญชีวิศวะ มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ก็สามารถที่จะสอบเป็น นายร้อยตำรวจสายอำนวยการได้ครับ
แล้วเงินเดือนตอนบรรจุ รับราชการครั้งแรกเท่าไหร่คะ
เงินเดือนอยู่ที่เฉพาะเงินเดือนนะหนึ่งหมื่นตอนบรรจุที่แรกหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบบาทค่าประจำตำแหน่ง สามพัน บาทแล้วก็มีค่าครองชีพชั่วคราวอีก สองพัน บาทก็ รับครั้งแรกก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ครับ
ค่ะก็อยากจะ ขอคำแนะนำให้กับคนที่สนใจในอาชีพตำรวจหน่อยค่ะ
ก็ฝากฝากน้องๆนะครับผู้ที่สนใจนะครับก็ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับศึกษา เกี่ยวกับวิชากฎหมายนะครับและคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษนี้นะครับ ก็ เป็นอาชีพที่ดีครับก็คือสอบได้ทำงานเลยแล้วก็ มีเงินเดือนเลยครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้หมู่ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ